ไฟน้ำค้าง ลุ้นขั้นสุด ยูโร แอบ มุกดา พิสูจน์ ดี เอ็น เอ พ่อลูก น้องนันดา ยกระดับความเข้มข้นไม่หยุดสำหรับละคร ไฟน้ำค้าง ทางช่อง เจ็ด เอช ดี โดยค่ายมีเดียสตูดิโอที่สัปดาห์นี้งานกำลังจะเข้าสาวพลับพลา มุกดานรินทร์รัก เพราะหลังจากที่พีม ยูโรยศวรรษเริ่มสงสัยว่าพัตเตอร์ น้องนันดานกรทรเรศ ลูกชายของพลับพลาอาจเป็นลูกชายของตัวเองจึงพยายามทำทุกทาง เพื่อพิสูจน์ว่าพัตเตอร์คือลูกแต่งานนี้โจทย์ยากสุดคือพลับพลาที่ห่วงลูกมากถึงขนาดเข้าใกล้ไม่ได้เลย แต่มีหรือที่พีมจะยอมแพ้ง่ายๆต่อให้บุกถ้ำเสือณจุดนี้พีมก็พร้อม โดยฉากที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นฉากพลับพลาพาพัตเตอร์ลูกชายมาทานไอศกรีมที่ร้านข้างโรงเรียน โดยไม่รู้ว่าพีมแอบตามมาที่นี่ด้วย ในระหว่างพลับพลาสั่งอาหารทางร้านก็เดินมาแจ้งว่ารถพลับพลาถูกชน ทำให้เธอต้องออกไปเคลียร์พีมรีบอาศัยจังหวะนั้นเข้ามาใช้วิธีหลอกล่อเอา ดี เอ็น เอ จากพัตเตอร์ทันที เบื้องหลังฉากในวันนี้บอกเลยว่าสุดชิลบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกประหนึ่งพ่อแม่ลูกมากทั้งมุกดายูโรและน้องนันดา ที่สำคัญความที่น้องนันดาสนิทกับพี่ยูโรมากๆเลยจะเห็นทั้งคู่ตัวติดกันตลอด ไม่ว่าพี่ยูโรจะไปอยู่ตรงไหนน้องนันดาก็จะอยู่ตรงนั้น จนมุกดาถึงกับแซวว่าลูกชายสนิทกับยูโรมากกว่าแม่ในเรื่องซะอีกและเมื่อถึงเวลาเข้าฉากแม้จะสนิทกับพี่ยูโรแล้วก็ตาม แต่น้องนันดาก็ยังแอบตื่นเต้นไม่น้อย จนพี่ยูโรต้องรีบช่วยส่งกำลังใจ อธิบายการแสดงเสริมทัพผู้กำกับอีกแรง จนทำให้ได้ภาพออกมาตรงตามโจทย์เป๊ะๆมารอลุ้นกันว่าท้ายที่สุดแล้วงานนี้ มุกดาจะจับทาง ได้ทันและยับยั้งการเก็บ ดี เอ็น เอ ได้หรือไม่ ในไฟน้ำค้างวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้สามารถปักหมุดรับชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมย้อนหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีบนแอป iQIYI iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์ บักอาบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society Facebook ไอ จี TikTok และเว็บไซต์ ไฟน้ำค้างเป็นละครโทรทัศน์แนวโรแมนติกดราม่า บทประพันธ์ของชลาลัยได้มีการสร้างเป็นละครโทรทัศน์ถึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง บทโทรทัศน์โดยนพนัย กำกับการแสดงโดยจารึกสงวนพงศ์ผลิตโดยบริษัทมายาแชนแนลจำกัด ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบจุดสองห้า ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า น ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า นำแสดงโดยยุรนันท์ภมรมนตรี สิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์และนักแสดงชั้นนำอีกมากมาย เริ่มตอนแรกวันที่ ห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบสี่ ครั้งที่สอง บทโทรทัศน์โดยบุหลันด้านเมฆ กำกับการแสดงโดยอินทนนท์รัตนาการ ผลิตโดยบริษัทมีเดียสตูดิโอจำกัด ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นำแสดงโดยยศวัฒน์ทวาปี มุกดานรินทร์รัก และนักแสดงชั้นนำอีกมากมาย เริ่มตอนแรกวันที่ แปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด